สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงของเรากันมา ตัวแรกนะคะคือ น้องกระรอกบินนี่ น้องกระรอกบินหลับ อยู่เลย
ทำอะไรลูก
ทำไมหนัง
จะถ่ายอะไรไหน
นี่นะคะ น้องกระรอกบินยังหลับอยู่เลยเดี๋ยว ไปดูน้องแกบบี้กันนะคะ คืออันนี้เข้าสู่ช่วงอะไรนะ ช่วงดูสัตว์เลี้ยงค่ะ นี่น้องแกบบี้ นี่นะคะ ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ชื่อว่าเคซี่เอ้ยแคสซี่นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อฟูจิหรือว่า หรือว่าอะไรนะ ฟูจิหรือซีซ่าก็จำไม่ได้ ส่วนตัวนี้มาใหม่มาใหม่หลายปีแล้วนะคะ ชื่อเนซุโกะค่ะ และอันนี้คือบ้านของน้องเนาะนี่ มุมนี้นะคะ มุมนี้ก็จะมีรูปน้องนะคะ แล้วรูปแบบคิตตี้ใส่เสื้อเนซุโกะก็คือหนูวาด เองแบบจะทุเรศแค่ไหนก็ต้องขออภัยกัน ต่อส่วนอันนี้เป็นน้องคิตตี้ค่ะ นี่แล้วคือบ้านของน้องนิ้วมุมแรกนะคะ นี่คือพื้นด้านล่างของน้อง ส่วนอันนี้มุมสองนะคะ ส่วนอันนี้คือปลานี่ ปลากำลังว่ายน้ำกัน นะคะ นี่เคยเลี้ยงกระต่ายอยู่นะ เป็นกรงนี้เลยตอนเราเลี้ยงกระต่ายแต่ตอนนี้ เอากระต่ายไปปล่อยแล้วเสียใจมากเลยค่ะที่ได้เอากระต่ายไปปล่อยแล้วเนาะ ส่วนเดี๋ยวจะมีมุมปลาตรงนู้นนะคะ ก็คือออกไม่ได้ แค่นี้เลยค่ะ